ธุ ปวงขายกขันดอกไม้ถวยสมมาย่าแม่ท่อนิไทยผู้ผมเย่าลาดสนอง ผู้สถิตอยู่แห่งห้องใต้พื้นพระสุธา มือนี้โตผู้ขามาบอกกล่าวอันเซินบ่ลวงเกินพ่อมิตรโลกเฮ็ดน้ำหีดข้องเข่า โลกยกเอาขันหาขอสมมาย่าเหม ผู้ดูแลภูมิสถานลูกขอส้นพักเศร้า ขอให้ย่าแม่เจ้าธรณีผู้มาขา ผู้ค้ำดินให้ลูกได้อาศัยส้นห่มเย็น ลูกสิถ้ำแปลงสางอุทยานถ้ำขอย่าแม่ยับยายให้ลูกเท้าลูกนางได้ส้นเพิง ลูกขออัญเชิญเน่าสถิตหอห้องปางปราสาทอารามกว้างแม่เอ๋ย ลูกขอถวยขันดอกไม้สมมาย่าแม่ผู้มาคุณโปรดเมตตาขันหาลูกกาบวันท่าบูชานอม ย่าแม่ธรณีไทยเจ้าเอ๋ยเทวาไทยธรณีอันสูงขา ลูกท่าลูกนางมาขอสุนหมเพิงเย็นย่าแม่เจ้าเอ๋ยสาธุ แก้วอันลำคา นำพรชัยมงคลศรัทธาญาติธรรมมาบูชาไหวอยู่บ่เศร้า อาราธนานาคาจตุรพรสีวังลามคณะที่หัตถเสียนว่างบาดาล มีสีทองเขียวไทยห้องใสนิ่มพอง เข้าทางหลายขมาน้อมพร้อมทางบรรพา ลูกหลานมาบูชาให้สุขีเจริญลุง เข้าเข้าขันพระวาแล้วว่าแล้วด้วยระยะแดนไก่สายวาลีเก่งละที่เขียวย่างเก็บตั้งเข่ามโนในใสเงียมเทียมปานดังว่าดอกไม้ไหลเข่าลันโฮมแล้วกะกลมพรไทยมงคล พระสักยมุนีโคดมมนเทียนย่อหญิงจอมนาคาแก่นไทยพิทักษ์รักษา เสด็จยังทิพพระสวงลวงเขาพุ่มโลกาเพื่อหักษายังภาษีแก้ว แล้วงามอุทยานถ้ำพระพุทธชินสีจงเสด็จวิรูปักเทพนาคากายาเหลืองทองเทพแก้วมุนีค่ำทำผองนาคราชเรื่องรองมาปกป้องคุ้มภัย ดิจิไก่สถิตในอุทยานธรรมสวงสวรรค์อาจพิมานมาศเมืองตน เสด็จไปให้ได้ ทุกตนมาคุ้มครองป้องตนมาไล่พ้นภัยพานสำลังสางข้องป่างตุ่มภัย บารมีใหญ่กว่าหน้าข้าไทยทิพบดีอัญชุลีแก้วแนวลำถวยบูชา องค์สุวรรณนาคาเจ้าข้าเอ๋ยสีสุโธบรมฟ้าเอรปัตพระพันนาคใหญ่ วรกายสีเขียวไทยสีไผ่แก้วนินมณี สอนที่สีว่างน้ำวิ่งว่างค่ำสถานทิน รักษาดินเขตดันอารามกว้างให้อยู่ดี บารมีนาคำสถานธรรมพระเจ้าองค์นาคาธิราชไทยบันดาลให้จงหงเฮือง โอเวลาเมนทรงพวงดังบวรนอปินฟ้าทัพพญาปูตาองค์ใหญ่ อนันตนาคราชาแก่ไทยปกครองไทยแมนทั่วแดน พ้นแดนที่กันโลกสวรรค์พญาอนันต์ปกปักรักษาบรมกษัตริย์ขัตติยาพระมิ่งเกศานาที ทรงสง่าบารมีเรื่องด้วยฤทธิ์ที่มากแลเกียงไก่ สีลุงลุงเรื่องอำไพคุ้มครองก็ให้ได้สุขสำราญสาธุการว่านเอิญขออัญเชิญเอิญองค์ลงสู่ จงเสด็จมาซอยอยู่สู่ท่านทรงสถาน ให้ยั่งยืนนานทั่วการผ่านพ้นขอความมงคลจงเกิดมีลาพังไทยสีสุขขีลน โอนอจอมถ้ำเอ๋ยบุญเอ๋ยบุญพลาหน้าข้าธรรมนิลการแก้วใสซองด้วยลายาประกาศกองพ้มพร้อมเข้ากันหา องค์หน้าข้าผู้นิ่งข้ามกายดำนอลำขา ทรงไม่ยึดนิธิการเพียงฟ้าสุริยนต์ท่านเอ๋ยลูกบูชากาปูญาบ่ให้ม่านมาผจญนาคราชกษัตริย์ดลม่านผจญพ้นการว่าดี ด้วยกายว่าจาตั้งศรัทธาพระขินสีหมเย็นเป็นบารมีด้วยคุณความดีเมตตา พลาบุญสู้คำอุทยานธรรมองค์นาคา แก่นไทยพิทักษ์รักษาพระโคดมยอดย่างไต่แก้วสายท่านถ้ำบำเพ็ญนอตังไว้สีสุวรรณนาคาไทยสีสุโธนาผู้มินอนันตนาคราชินจักรพรรดินินาคาเจ้า ลูกว่อนเว้านบเกียรติเจ้าสาธุการนาคาเจ้าเอ๋ยสาธุ
เพราะว่าพระองค์ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตา ให้กับ ชาวประชา ที่เคารพบูชาคุณ บุญอันใด ลูกหลานหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ทำผิด เทพ ขออาราธนาบารมีเนรมิต ให้จิตสว่างไสว ขอให้เทพธรรมกรรมใด อภัยพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมพิธี ปัจจุบันนี้วันนี้เขียวให้พร พรประเสริฐเกิดเป็นผล ธรรมทานสิ่งที่ให้ในวันนี้ จงประสบความสำเร็จให้กับทุกท่านที่ นำพา ตามปฏิบัติตามวิปัสสนา ขอให้เข้าใจตัวตนจะเป็นผลอย่างสมบูรณ์ พุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตา นะโมพุทธายะนะมะพะทะนิพาพุทธานิมิตังชีตวานะตังมะอาอุชีตังพระอรหังกุจิโลกิอิทังยะอุมะมะนวสโก วิรุณโหมุนิสุเตมุนิสุตังมุนิหังสัพพติเย ขอเอ่ยประกาศองค์การนามพิธี ขอบูชาคุณ ปู่ดำสุวรรณ ศรีลิเมเอ่อ สุวรรณคีรีปู่ดำสุวรรณคีรีมหา นาคาวิสุทธิเทวาโพธิญาณ ปู่ชยะมหานาคา นาคราช ปู่ชยะมหาโออะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สรรเสริญบารมีทุกๆพระองค์ค่ะ โอมโทวาริกามเหสกีปรมา วชิรยิกา เอตัสสาอานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเม โอมนาค น้องอ้อมาน้องอ้อน้องเจี๊ยบน้องไมตรี เอาคุณแม่ออกไปลำด้วย นี่คือพญานาคเพิ่นมาประทานพรให้แล้ว ก่อนจะเข้าสู่ช่วงพิธีการสำคัญอีกช่วงหนึ่ง ที่จะมอบภาพ มงคลให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ทั้งสองท่านได้เตรียมไว้ อบอุ่นมากเลยค่ะบุญบ้านเราวันนี้ ยืนถ่ายภาพสวยๆค่ะ ยืนถ่ายภาพสวยๆกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะมาค่ะพี่เบนมา